นี่ท่านเทพาอารักษ์เอ้ย
พระเจ้าค่ะพระองค์
พระเจ้าค่ะพระองค์
เฮ็ดจังไดดี หกเคยกับกันแกง เสด็จพ่อตากับกันแกงอยู่บ่เศร้า รอบที่แล้วให้หาเหนือแข่งกันเด้ รอบนี้อีก
ฮะ
ให้หาปลาแข่งกันถ้าเกิดผู้ใดบ่ได้ปลากับเวียงกับว่างผู้นั้นต้องถึกประหารชีวิต
โอ้ย เอาอีกแล้วบ่พระเจ้าค่ะพระองค์
เอาอีกกันยังวะสิเฮ็ดจังใดดีสันเด
ควายกันแกล้งพระองค์อยู่บ่เศร้านี่พระองค์สมควรสิเอาขึ้นได้แล้วพระเจ้าค่ะ
ว้าย
แม่นอยู่พระเจ้าค่ะ
ว่าสิแมนอยู่บ่ฮะ เออก็ดีคือกันวาย <laughs> ตอนนี้พวกฮกเคยกำลังสารวนหาป่าอยู่บ่เศร้า ฮะแต่ว่าหาจังไดก็หาบ่ได้ดอก
ฮะเป็นอย่างคือหาพ่อพ่อเหรอพระองค์
<laughs> ก็ข้าพเจ้าเองนี่ได้แอบลายมนต์คาถาเอิ้นเอาปลาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาไว้หนองน้ำแห่งนี้ไง
โอ้ น้องน้ำต้นหนาวเนี่ยพระองค์
แมน
โอ้ยอยากได้ยินคาถาไหมพระองค์
เขาอยากได้ยินคาถาสันบ่
แมนพระองค์
ฮะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
เทพาข้างหลังพร้อมยัง <laughs> โอม คาถานารุโตะอาพุจำพุทอาพุจำพุเอาคาถานารุโตะอาพุจำพุจำพุจำพุเอาอยากกินตำบักหุ่งสมพักเสียนกับตำบักบัวอยากกินตำบักม่วงสมพักเสียนกับปลาทู
ที่หอดตำบักทัวตำปนปลาทู
เออ เอาป่า
ป่าบ่ท่านออกจากพระองค์
เออ
ป่าพระท่านออกบ่
ป่าบ่ท่านมาอยู่
อีกสักรอบไหมพระองค์
เอาสิพ่อได้เอิ้นอีกคาถาสันบ่แม่
โอ้ย
เอาอีกเอาอีกพระองค์อีกรอบหนึ่ง
โอม คาถานารุโตะอาพุจำพุทอาพุจำพุเอ้าคาถานารุโตะอาพุจำพุจำพุจำพุอยากกินตะบะคุงใส่บักกอกใส่ยานางอยากกินแกงเห็ดเผือกแกงเห็ดขมแกงเห็ดละงู
ป่าที่หอดเฮ็ดเพียง
โอ้พระองค์
โอ้
ป่าพระองค์
ฮะ
โอ้ ป่าบักหลายเลยพระองค์
สงสัยอยากกินแกงยานาง ถ้าเกิดพวกฮกเคยมา พวกท่านนี่อย่าเฝ้าให้เอาปลาอยู่หนองนี่เด้อ
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเฮาสิบอกสิคอยกันแกงเอง
รับเลยเก่าพระเจ้าค่ะ
บ่แม่นได้ยินเสียงหรอบ่
ป่าอยู่ไสวะ
ไปหาหมองลี่หาหมองลี่
หายากหาซ่าแต่ว่าป่านี่
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ไปรีบไปรีบ
หาใส่ก็หาบ่พ่อหาใส่ก็บ่ได้พวกเขาตกแท้บอกเงาะปลาบาใบแท้แน่นอนถ้าขึ้นเป็นแบบนี้ มา ตามเรามา
โอ้
แถวละเอียดนี่แหละปลาหลายแต่ว่าหาใส่บ่พอให้จังได๋เฮาไปเออ
ฮะมันหลายจังไรนี่ ผู้ไหลสวา ลอยเอ๋มึงสีป่าหลายโมมีหรอก
จังแล้ว
มีอยู่วิธีหนึ่ง
วิธีไหน
ได้ผงแน่นอนเลย
พี่
วิธีสุดท้าย
เออเฮ็ดจังไดทั้ง
กลับไป
เฮ้ย กลับจะได้ถือปาดข้อสัตว์ตัวเนาะ
เออ ก็กลับจังไร
ฮะ
ย่างมาอยู่ในสี่พันกว่ากิโลหน่อยมีแต่บังไฟจูกจกจากจกจาก
บุญบังไฟธรรมดา
ยางมาไกลแล้ว
บ่
ย่างไปอีกยังน้อยฮะเทือพ่อน้องป่า
เนาะ
เสือเรา
แต่บุญพลังใจกับบ่มี
ถือกิน ถือกินข้าวป่าอยู่
แมนบ่
หรือว่าข้าวเราเองวะ
บ่แมนดอก
เป็นยัง
กันว่าอาบน้
สามสาวบ่อาบน้ำทั้งหนา
เฮ้ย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  ไม่ยัง
แม่หยังเนาะนี่
ลงมาพี่
ฮะ
เขาเจอแล้ว
เจอหยัง
ปลาเต็มหนองเลยพุ่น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 
โอ้โห
มา พุ่งมา
เอา
เร็วเร็วเร็ว นับหนึ่งถึงสาม หนึ่งสองสามงุ้ม
หยุดมาเดี๋ยวนี้
นี่พวกท่านเป็นผู้ใดกัน
เออ
เจ้าของหนองติสูง
คือได้มาป่าอยู่หนองน้ำแห่งนี้
แม่แล้ว โอ้ใช่ปะแล้วท่านเป็นผู้ใดกันคือมาหามเขาออกป่าในน้องงามแห่งนี้กันละเหรอ ว่านี่ก็คือ
เออ
ว้าย
ของเขา
เราเองนี่คือเทพาอารักษ์ที่คอยปกปักรักษาหนองน้ำแห่งนี้อยู่
แมน ฮะ ท่านเป็นข้องปกปักรักษาวะ
แม่นแล้ว
หาจังสั่ง เฮ้าขอปลาทางอะไรบ่
พอได้ไหม
ท่านอยากได้ปลาเป็นบ่
ใช่แล้ว
ขอน้ำเราบ่ได้ดอกได้ท่าน
แน่
หนองน้ำแห่งนี้มันมีเจ้าของ
ต้องขอผู้ใดกันผู้ใดกันเป็นเจ้าของเรื่องบอกมาสิ
นี่ สองคนนี่เจ้าของแน่นอน
พ่อแม่ดอก
ท่านอยากรู้แม่นบ่
ใช่แล้ว
ถ้าท่านอยากรู้ให้ท่านน่ะแงนหน้าเบิ่งเทิงๆพี่
คุณตี
เออ
หลอดไฟ
เทิงพี่เออทั้งพี่พี่พี่ไหมเออ
เออ เฮ้ย เฮ้ย
ท่านนี่ล่ะเจ้าของเพิ่น
โอ้โห
ไหนวะ ผู้ไหนอ่ะ
ผู้ใดวะ
เทวดา
เฮ้ย เทวดา
ขอน้ำเพิ่นได้เลย
นั่งทำไม
สงสัยอย่าง
ขอเพิ่น
เฮานี่แหละคือเทวดาที่ปกปักรักษาหนองน้ำแห่งนี้ ว่าแต่ท่านคือผู้ใดกัน
บอก
มีจุดประสงค์อันใดบอกมาเบิ่งดู
เออ
บอกเพิ่น
ข้าละว่าทางเทวรา คือพวกข้าพระวัวทั้งเบิดนี่ เป็นลูกเขยของทางเท่าสาวมงสังเล่
ถูกต้อง
ซึ่งได้รับบังซ่าจากสเล็กพ่อตาให้มาหาป่า
ถูกต้อง
กับเวียงกับวังแข่งกับบังงอปลาบาบายขี้ไรหลวง กับเกิดว่าพวกข้าพระวัวทั้งสี่ห้าหกค่อยนี่ ทั้งสี่ห้าหกข้องนี่
เออ
ว่าได้ป่ากับเมื่อเราก็ ต้องถือปากข้อปากข้อปากข้อไตซิ่งแกเลยทั้งเทพ
พอแน่นอน
หอหอหอ
มาถึงมองแล้ว แต่ว่าเอเอ
หอ
พวกท่านมาแข่งหากับผู้ใดนะ
บักงอ
บอกว่า
มีไล่ๆบักดำ
มันเป็นยัง
แม่งแล้ว
ๆเหม็นก็เหม็นพวกอะ
โอ้ตัวดำๆกินได้ไหนหัวหยองมันบ่
พ่อ
แม่แล้วครับแม่แล้ว
โอ้โห
พ่อ
พอดีเลย
พ่อ
เมื่อกี้บอกว่าป้าใบขี้ป้าใบขี้ไหลหลวงมันก็เดินทางมาขอปลากับเฮาคือกัน
ฮะ แล้วทั้งแน่ให้มันไปว่าทั้งเทวดา
โอ้ยเฮาเหม็นเฮากุยเฮาเลยไหลมันหนีกับกระทบไปหน้าไปพุ่นอ่ะ
โอ้ทั้งนี่สลักลักแหลมยิ่งนักนะ
โดยขน้อย
ก็เป็นเทวดา
พวกท่านน่ะเป็นคนดีเฮาเลยว่าสิแบ่งปลาให้พวกท่านกับเวียงกับวังกะได
โอ้โห
ท่านมันจะแบ่งให้เอาเต็มคุแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน พวกท่านต้องมีสิ่งของแลกเปลี่ยนกับเฮาเข้าใจบ่
แนวแลกเปลี่ยนทั้งไม่ต้องเป็นห่วง บ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิ่งจินดา
แม่นแล้ว หลายโพด เต็มอาญาเลย
บักเตา
หลายแง่
เตา
มีครบทุกอย่าง
แม่ติ๋มสิบไรเตยล่าโอ้ย พวกข้าเพราะว่าสามารถใส่โลกสิบล้อคงไม่ทั้งสิบข้างเศร้าข้างก็ได้ หรือทั้งสี่เอาแม่นั่งสองข้องนี่ทั้งงานนี่โอ้โหนมใหญ่มากเลย
โอ้ย แม่นางสองคนนี้เฮาบ่เอาดอก
บ่
สิ่งบ่นั้นเฮามีเบิดลงเบิดแล้ว
ฮะแม่นั่งสองข้องนี่ก็มีแล้ว
มีแล้วอยู่หลังติดกองออกดอกอยู่ โดยเฉพาะ
ไอ้น้อ
สาวโนด กับสาวหอมนะมาคือกันครับ สิ่งที่เฮาต้องการนั่นก็คือ
ไม่ยัง
ปลายจมูกของพวกท่านท่านหกไง
ไปชั่วโมง
อ๋อ
เป็นแบบไหนดี
ฮะ
เฮ้ย
บ่บ่เอาหรอก
เฮ้ยเฮ้ย ถ้าไม่ได้ปลาก็ขึ้นมาบ้านเมืองเมืองถือปาดข้อตายแทนแน่นอนถือปาดสมุกซ้ำนี่บ่เป็นหยังดอกถวายเพิ่นไปเลย
เออเออแม่งแล้ว
เอาบ่เอา
เออเอาเอาอะไร เออโอ๊ย
<laughs> ท่านเทพาอารักษ์เอ้ย
พระเจ้าข้าพระองค์
ไปนับไปจมูกของพวกเขาเคยมา แต่ว่าจะตัดเลิกไรเดอร์ มันสิถึงซิลิโคน
พระเจ้าข้าพระองค์
โอ้ย
ไปจัดการ
สวดสวดพี่น้องสวดสวด
เดี๋ยว รับให้มันจบก่อน
ก็ตกใจ
ถือให้แน่